ลูกๆ ใครที่การงานติดขัดอยากปลดหนี้มาทำตามแม่ดี้กับมูกับแม่ดี้วันนี้เลยจ้า เริ่มต้นจากนะคะนำพานหรือภาชนะที่ใหญ่พอสมควรค่ะนำข้าวสาร แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ให้พูนๆพอดีพอดีค่ะนำไข่เบอร์ศูนย์นะคะแปดฟองแล้วก็วางเรียงกันให้ครบทั้งแปดทิศแบบนี้อ๋อจะบอกว่าภาชนะแล้วแต่สะดวกจะหาได้เลยนะคะ
และ นี้
ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ใบเล็กก็ได้แต่ว่าให้วางไข่ให้พอดีแปดฟองจ้า หลังจากนั้นหาเหรียญบาทนะคะจำนวนเก้าเหรียญแล้วก็วางตามที่เราวางไข่เลย วิธีการแบบนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มพลังงานรับพลังงานดีๆให้กับตัวเราด้วยนะคะ เมื่อวางเหรียญทั้งเก้าเหรียญแล้วเรียบร้อย ก็นำไปวางที่หน้าหิ้งพระหรือว่าทางทิศเหนือค่ะ หลังจากนั้นตั้งนะโมสามจบท่องพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะแล้วอธิษฐานจ้ะวางไว้เจ็ดวันครบแล้วนำไข่มาทานเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองทำวนไปขอให้ร่ำรวยทุกคนค่ะ